เมื่อสังคมดี เศรษฐกิจมั่นคง ภาระส่วนบุคคลไม่มี ประเทศไทยก็จะมีความก้าวหน้ามากกว่าที่เป็นอยู่ ความมั่นคงพื้นฐานของประชาชน คือสิ่งที่ต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่ ทางพรรคภูมิใจไทยจึงเล็งเห็น 4 นโยบายสำคัญที่ต้องลงมือปฏิบัติอย่างเร่งด่วน พระราชบัญญัติประกันราคาพืชผลทางการเกษตร ปัจจุบันพี่น้องเกษตรกรกำลังประสบปัญหาอย่างหนัก จากราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำ พรรคภูมิใจไทยเห็นความสำคัญในการประกันราคาสินค้าการเกษตรทุกชนิด โดยจะผลักดันให้เกิดพระราชบัญญัติประกันราคาพืชผลทางการเกษตรให้เห็นผลได้ภายใน 3 เดือน การแก้ไขกฎหมายธุรกิจ ขั้นตอนทางกฎหมายที่ยุ่งยากวุ่นวาย เป็นอุปสรรคสำคัญในการดำเนินการทางธุรกิจ การปรับปรุงกฎหมายธุรกิจจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการ ให้มีความคล่องตัว สะดวกรวดเร็ว และลดขั้นตอนในการติดต่อกับหน่วยงานราชการ เปรียบเสมือนได้ปลดล็อกการดำเนินการทางธุรกิจของผู้ประกอบการการค้า การพาณิชย์ และอุตสาหกรรมในทุกระดับ ยกหนี้กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา มีบัณฑิตเกือบ 2 ล้านคน เป็นหนี้เฉลี่ยกว่า 200,000 บาท หากบัณฑิตจบใหม่ ต้องเริ่มต้นชีวิตการทำงานด้วยภาระหนี้สินนั้น จะเป็นการบั่นทอนมากกว่าการสร้างอนาคต พรรคภูมิใจไทยต้องการผลักดันให้เกิดนโยบายยกหนี้กยศ.เพื่อให้บัณฑิตออกมาทำงานด้วยความพร้อม และไร้ภาระตั้งแต่วันแรกที่จบการศึกษา พร้อมกันนั้นจะจัดตั้งกองทุนเพื่อการศึกษา งบประมาณ 36,000 ล้านบาทต่อปี เพื่อให้เยาวชนรุ่นต่อไปได้มีสิทธิ์เรียนฟรีเช่นกัน การเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ทุกวันนี้มีการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ 600 บาท หรือเฉลี่ยเพียงวันละ 20 บาท ด้วยเงินเพียงเท่านี้ คงไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพในปัจจุบัน หากเราเพิ่มเบี้ยยังชีพเป็น 3,000 บาทต่อเดือน ก็จะช่วยลดภาระของลูกหลาน และช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุให้ดีขึ้นกว่าเดิม เมื่อภาคธุรกิจคล่องตัวขึ้น การจ้างงานก็เพิ่มขึ้น บัณฑิตที่จบการศึกษาก็มีงานรองรับ คนที่อยู่ในถิ่นภูมิลำเนาก็ยึดอาชีพเกษตรกรรมได้ เพราะมีการประกันราคาพืชผลการเกษตร และผู้สูงอายุมีเบี้ยยังชีพเดือนละ 3,000 บาท ที่จะช่วยแบ่งเบาภาระลูกหลานในการดูแล นโยบายทั้ง 4 นี้จะสนับสนุนซึ่งกันและกัน เรียกได้ว่า เป็นวงจรของการปลดปล่อยภาระและเพิ่มคุณภาพชีวิต
ผมมีความเชื่อมั่นว่าเมื่อคนกินดีอยู่ดีเนี่ยวิถีชีวิตมันก็จะดีขึ้น ความคิดความอ่านก็จะดีขึ้น ทัศนคติก็จะดีขึ้น